มีใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครคนนั้นเป็นใครนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆนะคะ มีอยู่คนหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ผ่านมารับชมคลิปนี้แม่หมอรับพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาเป็นใคร เด็กถือไม้เท้านะคะ คนคนนี้กับคุณนะคะต้องรู้จักกันแล้วนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจริงจังมากนักนะคะ10ถ้วยนะคะ แต่คุณกับเขาถึงแม้จะไม่ได้จริงจังหรือมีสถานะที่ชัดเจนนะคะ แต่คุณกับเขาก็คือเป็นความสุขของกันและกันนะคะ นั่นก็คือคุณกับเขาต้องเป็นคนที่รู้จักกันแล้วเคยคบกัน แต่อาจจะมีสถานะหรือความชัดเจนยังไม่มากมายนะคะ แต่อยู่แล้วเหมือนแบบสนิทกันระดับหนึ่งอะค่ะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหน้าตาดีนะคะ และเขาเป็นคนที่หน้าที่การงานดีขยันทำงานนะคะ เป็นคนที่ active มากๆนะคะ คุณกับเขาเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นความสุขของกันและกัน เป็น safe zone ของกันและกันนะคะ ใบต่อมานะคะ7ถ้วยอาจจะเคยเป็นตัวเลือกกันนะคะ คุณอาจจะเคยตกเป็นตัวเลือกของเขานะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่จริงจังแต่ว่าก็มีกันเสมอนะคะอ่ะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ The Moon นะคะ ชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่คุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และตอนนี้ไม่ได้พูดคุยนะคะ กันแล้วด้วยนะคะ คุณอาจจะเคยตกเป็นตัวเลือกของเขา เพราะคนคนนี้เขาโปรไฟล์ดีนะคะ คุณอาจจะเคยทุ่มเทกับเขา แต่เขาไม่ค่อยจริงจังอะไรกับคุณมาก มองคุณเป็น safe zone เป็นบ้านของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาว่าแบบตรงสเปคถูกใจคุณมากๆนะคะ อาจจะรูปร่างหน้าตาหรือว่าการงานก็ได้นะ The Sun นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของเขาก็ได้นะ ใบต่อมานะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากอยู่ด้วยกับเขาแล้วนะคะ เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยไม่ชัดเจนต่างคนต่างอยู่ และตอนนี้ตัวคุณก็กลับมาอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คนคนนี้แหละค่ะที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ